มวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์ตอนนี้ท่านยอมรับนะคะว่าพบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้จริงค่ะคือมันลุกลามออกไปนอกพื้นที่จังหวัดนราธิวาสแล้วแต่ว่ายังจำกัดอยู่เฉพาะในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ซึ่งคุณสมบัติของสายพันธุ์เบต้าก็มองว่าการแพร่ระบาดเนี่ยมันอาจจะไม่เร็วเท่ากับสายพันธุ์อินเดียหรือว่าสายพันธุ์เดลต้ารวมไปถึงสายพันธุ์อังกฤษหรือสายพันธุ์อัลฟาด้วยค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสายพันธุ์ที่พบปัญหาการระบาดในภาคใต้อยู่นะคะว่าสรุปแล้วมันระบาดสายพันธุ์ไหนตัวไหนยังไงบ้างแล้วก็ต้องสั่งเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายจากกลุ่มของแรงงานต่างด้าวอย่างเข้มข้นด้วยค่ะ
ในภาคใต้เนี่ยที่เป็นพันธุ์เซาท์แอฟริกาเนี่ยเราก็พบว่ามีจำนวนหนึ่งนะครับที่เราตรวจเจอ ออกนอกจังหวัดนราธิวาสนะครับเพียงแต่ว่าจำนวนตัวเลขอะไรทั้งหลายเนี่ยผมขออนุญาตว่าขอให้เราตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะจะแจ้งพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ทั้งหมดไม่ได้ปกปิดอะไรนะครับเพียงแต่ว่าทีนี้สายพันธุ์เซาท์แอฟริกาเนี่ย สิ่งที่เรากังวลก็คือที่ทุกคนทราบก็คือมันดื้อต่อวัคซีนอยู่พอสมควร แต่ว่าข้อดีของมันข้อหนึ่งคือมันแพร่ไม่เร็วนะครับหมายความว่าอำนาจการแพร่เนี่ยมันสู้อังกฤษกับอินเดียไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นที่เราน่าจะกังวลมากขณะนี้คือสายพันธุ์อินเดียซึ่งซึ่งมันไป หลายจังหวัดในประเทศไทยแล้วนะครับ
ย้อนไปดูการเก็บข้อมูลของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะที่มีการเก็บตัวอย่างตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนจนถึง สิบสาม มิถุนายนค่ะก็ไปเก็บตัวอย่าง ห้าพันห้าสิบห้า ตัวอย่างปรากฏว่าส่วนใหญ่นะคะจะพบเป็นสายพันธุ์อัลฟา สี่พันห้าร้อยยี่สิบแปด คนก็คิดเป็นประมาณสัก แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยสายพันธุ์เดลต้านะคะก็มีทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบหก คนพบใน ยี่สิบ จังหวัดมากที่สุดก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละค่ะส่วนสายพันธุ์เบต้า สามสิบเอ็ด คนค่ะอยู่ในจังหวัดนราธิวาส ยี่สิบแปด คนแล้วก็อีก สาม คนเนี่ยอยู่ในสถานกักกันของรัฐที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ไปดูในพื้นที่จังหวัดกระบี่กันบ้างค่ะทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้ออกประกาศงดการเดินทางเข้าออกพื้นที่ศูนย์